ไม่ทะลุนะคะ
ผมกลัวติดเหลืองไงปูใส่เสื้อเหลืองผมกลัวติดเหลือง เข้าๆเลยนะปูนะ
เริ่มงานกำแพงแล้วเนาะค่ะเนาะ ช่างเริ่มแล้ว
เสื้อเหลืองนะปูนะ ปูจัดแบบเต็มเลยนะปูนะ
นะคะ
กระเป๋าปูรั่วแล้วนั่นตังรั่วแล้ว
ไม่ครับมันเสีย
แน่ ยั่ว
เหมือนกับมันรู้เลยว่าต้องเปิดรับทรัพย์รับทรัพย์รับทรัพย์
รับทรัพย์รับทรัพย์
แจกทรัพย์บอกค่ะ
วันประมาณกี่วันเสร็จ
อ๋อเราต้องรอ
แล้วแต่สภาพอากาศ
ช่างนะคะ
ถามคนนี้คนนี้ตอบนะครับ
เดี๋ยวยูทูบเบอร์ทุกคนร่วมประชุมตรงนู้นเนาะ
เรียกว่าอะไรผู้กำกับช่าง
ร่วมกับช่าง
เรื่องเกี่ยวกับรายได้
ช่าง
แต่ว่าใหญ่กว่าช่าง เจ้าอธิบายเลยจะอะไร
ก็จะทำเป็นแนว อันนี้คือ เชือกแนวนี้คือแดนรอบข้างเนาะ ระหว่างเก้าอี้กับ
กั้นเชือกแดนแล้ว
ค่ะแล้วก็จะทำมาแนวนี้แหละค่ะ
เดินไปถึงไหน
ขุดหลุม ล็อกนึงอ่ะ มันจะกว้างประมาณ2 เมตรเนาะ
กว้าง2 เมตร
ระหว่างเสา ต้นหนึ่งกับต้นหนึ่งน่ะ2 เมตร
2 เมตร
ไอส่วนที่เป็นแผ่นสวมนะมัน2 เมตรใช่ไหม
ใช่
เราก็ต้องให้มันวัดให้มันได้2 เมตร แล้วก็เสาต่อไปก็2 เมตรเสา
2 เมตร2 เมตรสูงแหละสูง
สูงคือลุงขอลุงต้องการแค่2 เมตร
2 เมตร ระหว่างเสา2 เมตรสูง2 เมตร
แต่ฝั่งนู้นเราจะสั่งอีก แบบหนึ่งคือว่าเป็นแบบเดียวกันแต่ว่ามันจะยาวกว่าสูงกว่าเพราะว่าทางนู้นมันลึกเนาะ
อ๋อ
เสาจะสูงกว่า
ด้านหน้าเหรอครับด้านหน้ามา
ด้านหน้าก็จะ2 เมตรเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมี รั้วนะอาจจะมาถึงแค่ ตรงนี้นะคะเพราะว่าลุงเขา ตรงนี้ถึงตรงนั้นก็คือจะเป็นประตูเนาะ เราเลื่อน ประตู
ประตูเลื่อนนะ
ค่ะ
เป็นเหล็กหรือเป็น
เดี๋ยวจะถามคุณแม่อีกทีว่าถ้าเป็นอลูมิเนียมหรือว่าเป็น อะไรที่มันแข็งแรงกว่าเหล็กที่สนิมไม่กิน
ครับครับ โอเคครับรับโทรศัพท์
ประตูเดียวเหรอคะประตูนี้ประตูรถเข้าเนาะ ประตูเลื่อนรถเข้า
อ๋อแนวนี้
ค่ะ ประตูหน้าบ้านไม่มี
กำแพง
ประตูหน้าบ้านไม่มีเป็นกำแพงนะคะ
เสา
น่าจะอยู่ตรงนี้นะแต่ว่า จะรั้ว
ถือกล้องให้เพื่อนหน่อยนะสมอนถือกล้องมาถ่ายเพื่อนด้วย
รั้วน่าจะขนาดไหนเนาะเมื่อวานที่ตั้มขนาด ไอ้ชายคาเล้าไก่
ชายคาเล้าไก่
ไปถึงหลักนั้นอ่ะ
ครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวก็มาดูติดตามต่อไปครับ
ไม่ได้ไป
พวกเรายูทูบเบอร์เราจะมาช่วยกันนะฮะว่าทำถึงไหนฮะ
รั้วบ้านฝั่งนี้ถึงชายคาเล้าไก่มาสัน
ชายคาเล้าไก่
ค่ะไม่ได้ไปถึงองค์พญานาค ขอบรั้วบ้านนะคะ ชายคาเล้าไก่ก็อยู่ประมาณนี้ ไปไม่ถึง
ช่วงหลังคาเล้าไก่ฝั่ง
พื้นที่ที่ทำองค์พญานาคเนาะ
ก็เท่ากับกว้างนะกว้างจากโรงจอดรถเดิมเนาะ ตอนแรกเข้าใจว่าแนวรั้วคือแนวรั้วโรงรถนี้นะไม่ใช่นะ แนวรั้วจะอยู่ตรงนี้นะผมนะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะที่ท่านเมตตาทำให้
ค่ะ
รั้วบ้านให้ลุงนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่จะทำแนวรั้วบ้านให้ลุงค่ะ
ส่วนมากก็40 บาทครับที่อยู่ต่อวัน
เริ่มแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มงานแล้วค่ะ
ก็ผมมีผู้จัดการดีครับผมมีผู้จัดการดี
ยูทูบเบอร์มาให้กำลังใจนะคะย่าก็มาด้วยนะคะ ดีใจเนาะย่าเนาะดีใจด้วยจะได้แบบมิดชิดเนาะจะได้ปลอดภัยค่ะ รอลุ้นค่ะ ช่างกำลังทำงานกันอยู่ เริ่มแล้วเริ่มแล้วขุดหลุมแล้วนะคะ ปักหลักรั้ว ตอนนี้กำลังตึงเส้นแบ่งเขต แล้วก็ขุดหลุม ปักหลักรั้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ รอติดตามตอนต่อไปค่ะ
เขาจำได้อยู่เด้
ไปเอาชื่อมาลงชื่อแล้วใครจองหลุมอะไร
ส่วนไลฟ์ยังอยู่นะคะ
ตรงนี้จะขุดง่ายด้วยดิเดี๋ยวไม่เอาละเดี๋ยวเราไปเอาฝั่งนู้นมันขุดยากนะน่ะฝั่งนี้จะขุดง่ายนะนี่
จองนะ
ไม่เอาคิวหลังๆดีกว่าเผื่อมันหมดหลุม
เขาบอกว่า พี่อ๋อจองไว้กี่หลุมเมื่อวานเนี้ยเขาจำได้อยู่
ใคร
สี่